จอยล่าง ล่างจอย จอย ไม่ต้องเลยนะจอย
เจ้าของบ้านบอกเอาเอาเอาได้เลย
เอื้อนมาเอื้อนมาไปในลาน
ครับนี่ก็เริ่มจากขั้นตอนการ ตัด ใบตองนะครับ เพื่อจะไปห่อข้าวต้มแล้วก็ห่อข้าวสากนะครับ อันดับแรก ก่อนจะมาเป็น ข้าวต้มและข้าวสากนะครับ สวัสดีครับ พบกับรายการออนทัวร์รอบรั้วบ้านนะครับ วันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมา รับชม การห่อข้าวต้มเพื่อเตรียม บุญข้าวสากพรุ่งนี้นะครับ ประเพณีบุญข้าวสากนี้ก็คือตามประเพณีความเชื่อ ของชาวอีสานนะครับ ตามฮีตสิบสองฮีตสิบสองก็คือ ตามจารีตประเพณีของชาวอีสานนะครับ เตรียมห่อข้าวต้ม ไปทำบุญ ในวัน ขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสิบของทุกปีนะครับ ซึ่งจัดขึ้นทำกันมาช้านานนะครับ ของชาวอีสานนะครับ เป็นประเพณีดั้งเดิมประเพณีโบราณ ซึ่ง บุญข้าวสากนี้ก็เพื่ออุทิศให้กับผู้ล่วงลับ หรือพวกเปรตสัตว์นรกที่จะมารับบุญได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมการเตรียมห่อข้าวต้ม ในงานบุญข้าวสากกันครับ วันนี้ก็เป็นงาน ก่อนวันข้าวสากนะครับ สิบสี่ค่ำเดือนสิบพรุ่งนี้วันพระ
สิบห้าค่ำ
แม่ ก็เตรียมห่อข้าวต้ม วันนี้บ้านเราทำข้าวต้มผัดนะครับนี่ กำลังหัดห่อให้กับลูกสะใภ้มหาชัย
<laughs> ยังไม่เคยห่อเลย
ซึ่งมาอยู่ที่นี่แล้วก็มาพบ ประเพณีแบบนี้ครั้งแรกนะครับ
มันไม่ตรง
แม่ก็ไปเตรียมซื้อกล้วยซื้ออะไรไว้ตั้งแต่เมื่อวานซื้อข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ต้องซื้อนะครับเดี๋ยวนี้
ดู
ไม่ไม่ได้ทำเองเพราะว่า
ดูไหม
ทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จครับข้าวเหนียวมันแข็ง
อืม
ก็ต้องซื้อของโรงสี นี่คือเราผสมข้าวก่ำเข้าไปด้วยทำให้มัน ดูสีสันดูสีดำ
มัน ตรง
ดูคมดูคม
วันนี้
นี่คมลงสิมันแน่นๆ
อืม
อันนี้เป็นกระต้มพัดป่ะแม่นี่
เออกระต้มพัด
ใช่กระต้มมัดแบบธรรมดาธรรมชาติที่ว่าใส่แต่กล้วยอย่างเดียว
ชอบกิน หวานมัน
อืมชอบกินวันนี้มันเพิ่มความมันหน่อย
<laughs> ชอบคนใส่กะทิสด
นี่คือ
อันนี้มันไม่ตรงกัน
งานประเพณี
ใส่ไปเลย
ประจำหมู่บ้านนะครับ แถวภาคอีสาน
มันไส้เล็ก
จะมีประเพณีแบบนี้
เอาทำเองมึงทำเอง ทำเอง เดี๋ยวแม่จะสอน
แต่ละหมู่แต่ละบ้านก็จะมีการห่อข้าวต้มขนมอย่างนี้นะครับเตรียมตัวนะครับพรุ่งนี้ถึงจะได้เริ่มทำข้าวสาก ไปดูบรรยากาศกัน อีกบ้านหนึ่งนะครับ
ใหญ่บ่ได้หนู ใหญ่บ่ เสียงเสียงใบตองเสียงเสียงไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ดอก เออบีบเขาบีบเขา บีบทั้ง
นี่บ้านหลังหนึ่งบ้านป่า
อืม
พอคนเดียววะนี่
เออ จะเสร็จแล้วล่ะ
เตรียมจะเสร็จแล้วครับนี่
ห่อข้าวต้ม
ทีนี้ข้าวต้มข้าวต้มธรรมดาเนาะนี่
เออ
นี่นะครับ
เทศกาลข้าวสาก
อืม
ภาษาอีกภาคกลางเขาก็เรียกสารทไทยเนาะ แต่หมู่
โอ้
หมู่อื่นบ่มีกุจีนเนาะ
ศาสตร์ไทยภาษาภาคภาษากลางเรียกศาสตร์ไทย
ศาสตร์ เออ
แต่ภาคอีสาน
ภาษาอีสานเรียกข้าวสากบุญข้าวสาก
เรียกข้าวสาก อืม นี่เป็น เตรียมไปทำบุญพรุ่งนี้แล้ว ทำกันทุกบ้านนะครับในหมู่บ้าน ถือว่าเป็นงานประเพณี
งานประเพณีกลางเดือนสิบ
กาอ่าเป็น
กลางเดือนสิบ
กลางเดือนสิบ นี่นะครับประเพณีข้าวสากทุกบ้านก็จะห่อข้าวต้มขนมเพื่อจะไปทำบุญแล้วก็จะมาทำข้าวสากไว้แขวนไว้ตามรั้วบ้านอุทิศให้กับ เพื่อจะให้กับ บรรพบุรุษหรือว่า วิญญาณเร่ร่อนเนี่ยเนาะ
เออ
เขาเรียกว่า พวกที่เป็นญาติ
วิญญาณปู่ย่าตายายมารับไปปู่ย่าตายายเราก็ไม่ได้กิน
เอ่อ อืม ยายแกได้อะไรมาครับนี่ ได้ยังมาเนาะ
เพิ่นมาแต่อันนั้น เลี้ยงพ่อปู่
โอ้เลี้ยงปูบันเต้านี่บ่
ในบ้านเฮา
โอ้ห่อแล้วบ่ขนมข้าวต้ม
ต้มห่อล่ะ
ห่อแล้วนี่นะครับมาจากเลี้ยงพ่อปู หัวหมูผมตัวนี้
เออหัวหมูของอันนั้น
เนื่องเลี้ยงได้ว่าว่าลายังนี่
แม่โยกเพิ่นไปเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงทุกปี
โอ้ เพิ่นถึงเวลาเพิ่นก่อนข้าวสากอืม
ถึงเวลาถึงเวลาเพิ่นก็เลี้ยง
ครับ
มันเคยเลี้ยงนะ
อืม อืม นี่นะครับ บ้านหลังนี้ห่อเสร็จแล้วนี่บ้าน
นี่ เออ นั่นล่ะ เออเออเอาทำนี่แหละเด้อเดี๋ยวจะไปต้มหัวหมูมาแบ่งกันก่อน
โอ้โหห่อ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  เสียวแห้งได้มานี่
เออแปดห้าศูนย์
ใส่ต้มต้มแล้วหรือยังนี่ยังวันแล้ววะนี่ โอ้นี่เด้ข้าวสากนี่กำลังเตรียมแล้วตัวนี้
เพิ่นต้มแล้ว
เออเออเพิ่นฮอวังหันที่โตบ่มาถ่าย
นี่ครับห่อ ห่อข้าวสากครับคุณป้าหำนะครับเสร็จแล้วนี่เตรียมห่อข้าวสากพวกนี้นี่จะจะมีเครื่องมีอย่างในป่าข้าวสากนี่ที่ห่อนี่
จากหน่อยมี ข้าวต้มกล้วย มีอันนั้นข้าวปั้นข้าว
โอ้ที่ห่อในใบตองนี่ต่อไปเนาะ
มีห่อหมากห่อพลูใส่นี่ข้าวหมากใส่
อืม
ข้าวต้มกล้วยแล้วก็ข้าวปั้นข้าวปั้น ใส่กับนะใส่กับนำบ่ทันได้ใส่พวมแต่ห่อไว้
อืมข้าวปั้น อืมอันนี้ห่อใบตองไว้เตรียมไว้มันจะมีข้าวมันจะมีเอ่อข้าวต้มแล้วก็ข้าวปั้นแล้วก็ห่อหมากห่อพลู
ห่อพลู
ที่เป็นเครื่องของข้าวสากที่จะเอาไปเซ่นไหว้บรรพบุรุษพรุ่งนี้
เออ
แต่ว่าก็ให้พาเพิ่นสวดก่อนเนาะถวายพาก่อน
เอาไปเอาไปถวายพระให้เพิ่นสวดเราจั่งค่อยเอาออกไปนาบัด
โอ้ออกไปหน้าออกไปแขวนไว้ในหัวบ้านจังซี่บ่
อืมไปไว้ห้อยไว้ห้อยไว้ในกรงไม้อยู่นา
อืมมื้ออื่นเนาะ โอ้ห้อยไว้ในกรงไม้อยู่หน้าเลี้ยงอยู่หน้า
ประเพณีประเพณีเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้นะ
อืมเลี้ยงอยู่หน้าเลี้ยงอยู่อยู่ในบ้านก็มีเนาะ
อืม
ข้างหัวข้างหยังแขวนไว้
อืมข้างรั้วเพิ่นก็แขวนไว้
อืมครับครับนี่นะครับเป็นประเพณีเฮ็ดมาตั้งแต่ต้นแล้วเนาะแต่พ่อแต่แม่เนาะ
ตัวนี้เห็นมาแต่โดนแล้วแต่พ่อแต่แม่แต่ใดมา
อืมทำมานานแล้วนะครับประเพณีนี้ข้าวสาก อีสานนะครับเป็นประเพณีอีสานก็ว่าได้ครับนี่ ครับ
ใส่คำหมากคำพลูอันหนึ่งก็ใส่
อืม
ข้าวใส่ข้าวต้มกล้วย
อืม
ใส่มีมันมี มีมันก็ใส่มัน
เดี๋ยวแต่เครื่อง
อืม
นี่นะครับวิธีการห่อข้าวสาก
แขวนไว้ในรั้วแขวนไว้ในในนา
แขวนไว้ในหัว ครับอันนี้ก็คือจะห่อนะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการห่อหลังจากตอนเช้าห่อ ข้าวสากอย่างนี้ก็มีเครื่องเหมือนแล้วก็พรุ่งนี้ถวายอาหารเช้าเสร็จก็จะถวายข้าวสากไปด้วยแล้วก็ให้พระ
อืม
เพิ่น
ให้เพิ่นสวด
ให้ท่านสวดให้พระสวดมนต์ให้แล้วก็พอเสร็จจากพิธีตรงนั้นเราก็จะเอาข้าวสากเนี่ยไปแขวนไว้ตามทุ่งนา
เพิ่นสวดใส่ อืม
หัวหน้า
ไปไว้หัวนาอืม
ตามรั้วบ้านเพื่อ ให้กับบรรพบุรุษหรือว่า วิญญาณทั่วไปเนาะ
อืมให้วิญญาณทั่วไปมาเอา
เลี้ยงผีทั่วไปได้ได้มารับมารับส่วนบุญตรงนี้นะครับ
อืม
ครับ นี่คือประเพณีบุญข้าวสากนะครับ ครับประเพณีนี้ก็ทำกันมาช้านานนะครับ เวลาถึง ช่วงเวลาเดือนสิบนะครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ชาวบ้านก็จะมาทำพิธีแบบนี้กันทุกปีนะครับทุกๆปี ซึ่งทำ กันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วนะครับ ตามจารีตประเพณีอีสานนะครับผม วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศการ ห่อข้าวต้มเตรียมงานบุญข้าวสากที่หมู่บ้านโนนสายอำเภอ อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องนิคมออนทัวร์ด้วยนะครับ ซึ่งเราจะมีรายการดีๆไว้ให้รับชมกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ